จับบอลช้าหนึ่งหมวด เริ่มชุลมุนแล้ว ว่าจะไม่อยู่แล้ว พวกนี้ว่าจะไม่อยู่แล้วนะ ว่าจะไม่อยู่แล้ว จะกลับบ้านกันแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรกันแล้ว เอาหัวหน้าหมวด แต่ละหมวด เช็คยอดอย่างละเอียดครับ มันเริ่มไปข้างนอก มันเริ่ม เอาเร็วๆ เช็คยอดเร่งด่วน ว่าจะให้สนุกแล้วเมื่อกี้นะ เนื่องจากเวรนะ ข้างหน้าเนี่ยเขาแจ้งมาว่าเพื่อนของเราหนีออกไปนอกค่าย เราตรวจดูว่ามันอยู่หมวดไหน หมวดไหนไม่ครบ หมวดไหนครบแล้วนั่งลงไปครับ หมวดไหนครบแล้วนั่งลงไป เอาอีกแล้ว ว่าจะสนุกสนุกอยู่แล้ว ปล่อยให้สนุกได้แบบนี้ตลอดเลยพวกเราเนี่ย ไอ้เพชรอยู่ไหมไอ้เพชร อ๋อ เพชรอยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่เพชร เพราะว่าตัวใหญ่ๆ เมื่อกี้ ครูเวรบอกว่าเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์มารับหน้าค่าย ระหว่างที่เราสนุกกันอยู่เนี่ย มีรถมอเตอร์ไซค์มารับหน้าค่าย แล้วก็ไปเจอครูฝึกอยู่แถวๆ เซเว่น มีผ้าพันคอสีเขียวๆ ด้วย ตรวจยอดอย่างละเอียดครับ ไม่เป็นไร อันนี้อยู่หมวดไหน ทำไมนะครับ อยู่หมวดไหน รด.ไซเบอร์ หมวดไหนที่ยังไม่ครบ ยืนไว้ ในกรณีที่หลบหนีออกนอกการฝึกนะครับ นักเรียนไม่จบนะครับ นักเรียนต้องซ้ำชั้นนะครับ ให้ทราบด้วยนะครับ ตอนเที่ยงนะ มีเพื่อนของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย ออกไปแล้วกลับมาแล้ว อยู่ไหนครับ คนที่ปวดตาอยู่ไหน กลับมายัง คนที่เศษหินเข้าตาอยู่ไหน โรงเรียนมหากลับมายัง กลับมายังครับ กลับมาแล้วนะ โอเค นั่งลงไป ซื้อไม่ได้เลยพวกเราเนี่ย ยังไงอ่ะ เขาให้สนุกอยู่ตรงนี้มันไม่สนุกนะเนี่ย ฮะ สนุกไหมอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมต้องหนีออกไปข้างนอก ผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นพัทลุง สตูล คิดว่าเด็กสงขลาเนี่ย คิดว่าเด็กสงขลาเนี่ย ฮะ พัทลุงไม่น่าจะใช่ เพราะว่าอยู่ไกลไม่มีเพื่อน สตูลก็ไม่น่าจะใช่ ฮะ เราอยู่ไกลไม่เกี่ยวเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ คนที่ไม่มีความผิดอะไรก็สนุกสนานนะ เข้าระบบการฝึกไป แต่ผมต้องการคนที่กระทำผิดนะครับ เพื่อรายงาน รายงานแล้วก็ซ้ำชั้นไปนะครับ คนที่ผิดเนี่ยก็ซ้ำชั้นไปนะครับ ถือว่านักเรียนไม่ปฏิบัติตามนะครับ กฎระเบียบที่ศูนย์ฝึกวางไว้นะ ก็ซ้ำชั้นไม่เป็นไรนะครับ ค่อยมาฝึกปีหน้านะครับ ลงทะเบียนเรียนใหม่นะครับ ในภาคปกติแค่นั้นเอง นะ ครูพันปกครองมีกี่คนนักเรียนนับดูนะครับ หูตาอย่างกับสับปะรด แต่ระหว่างที่อยู่ตรงนี้ครูก็ไปอยู่นู่นที่หน้าเซเว่นที่ไฟแดง ก่อนที่จดชื่อนะครับ ไปเจออยู่นู่นแถวๆ ไฟแดง ไปฝั่งนู้นแถวๆ วค ไปทางนู้นแล้ว เพื่อนมารับ ในระหว่างที่เราทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เนี่ย รถมารับหน้าค่ายแล้วก็นู่น แล้วก็ครูก็จดชื่อมา ก็ซ้ำชั้นว่ากันไปนะครับ ตามระเบียบนะครับ ครูเข้าเก็บของก็กลับบ้าน แล้วก็ไปฝึกใหม่ในภาคปกติปี 2 ซ้ำชั้น บอกง่ายๆ เลยว่าซ้ำชั้นอย่างแน่นอนนะครับ ผมไม่อยากจะตึง ผมบอกเลยว่าอยากให้พวกเราสนุกกันอย่างเต็มที่ แต่กรณีมันเกิดขึ้นมาแล้ว ผมไม่ปล่อยผ่านนะครับ ผมเป็นครูเวรปกครอง ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผม รับทราบ ไปกับใครเมื่อกี้ ไปกับใคร
ผมไปห้องน้ำ
ศิวกร ทะสะโลครับ อยู่ไหน ลุก เอามา มา มา ใครมารับ ไอ้นี่โรงเรียนไหน สะเดา
สะเดาขันใจอะ
เพื่อนเรียนที่ไหน เพื่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ครูไม่อยู่นี่ได้ไง ถ้าอยู่นี่แล้วเขาไปจดชื่อที่นู่นได้ไง ฮะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมโทรหาครูเวรแค่นั้นแหละ นักเรียน เดี๋ยวแจ้ง มีหนึ่งเรื่องที่ยังไม่แจ้งนักเรียน นอกจากครูพันปกครองเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังมีครูที่เขา เป็นห่วงพวกเรานะครับ นอกจากครูที่อยู่เนี่ยตรงเนี้ยก็ยังมีครูที่คอยดูแลพวกเราอยู่รอบค่าย เผื่อว่าเนี่ยประเภทเนี้ยก็คือหลบหนีการฝึกนะครับ เพื่อนออกไปเนี่ยเพื่อนมารับก็ว่ากันไปนะครับ เราอาจจะมีเพื่อนได้ คนเราเมื่อทำความผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิดนะครับ ผมก็รายงานนะครับ ไปที่โรงเรียนไปที่ผู้ปกครอง เดี๋ยวก็ให้เก็บข้าวของนะครับ แล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับ ทำไมอ่ะใครมีปัญหา อยากทำชั้นด้วยไหมครับ ไม่เล่นนะครับ ผมทำตามกฎระเบียบนะครับเนี่ยปลอกแขนที่ใส่อยู่สีแดงเนี่ยครูเขามีเวรนะครับเขามีหน้าที่ ผมกะให้จะสนุกนะครับคือสุดท้ายเนี่ยทุกวันจะเป็นกิจกรรมของนักเรียนเพื่อนะครับทำกิจกรรมร่วมกันให้สนุก นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมีคนก่อเหตุ ไปเจอครูฝึกนู่นเลยไฟแดงไปซ้อนท้ายกัน3 คน เขาจดชื่อมาส่งให้ผมตรวจสอบ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่มันมีเกิดขึ้นมาแล้วก็ว่ากันไป นะครับซ้ำชั้นนะครับ เตรียมมาเรียนใหม่ ปีหน้า นะครับ อยู่ร้อยไหนเราร้อยไหน ฮะ อันนี้ร้อยไหน103ประสานใครได้แล้วยัง แล้วครับให้เวลา1 นาทีเก็บกระเป๋าเลย เก็บกระเป๋าไปคุยตัวอาจารย์ผู้กลับมา
ไปเลยไป
เร็วเร็วเร็ว ไปหนึ่งนอนข้างบนข้างล่างไปสองนอนข้างบนค่อยไปเก็บนะให้เก็บมาก่อนแล้วก็ตัวระหว่างที่อยู่สตูลสตูลอยู่พัทลุงสตูลก็พ่อนอนยังแบบนี้ ให้พ่อมารับพ่อว่างไหม ฮะว่างนะ คันหัว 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 หนีเที่ยวยังไงก็จับได้แสดงว่าชั่วโมงบินยังไม่ถึงนะไม่เป็นไร ทำชั้นเป็นรุ่นพี่ปีหน้านะคุณนะก็ว่ากันไปตามระบบนะครับผมไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะ เอาเร็วๆส่งกลับเร็วหนึ่งคน นอกจากสองคนนี้มีอีกไหมครับมีเพื่อนอีกไหมที่ไปด้วยกัน มีอีกไหม เขาว่ามีคนวิ่งไปด้วย
ไปไหนไปห้องน้ำหรือว่าไป
ไปนู่นเลยเรื่องที่เซเว่นที่กูก็ตอนที่จดชื่อแล้วก็มีคนวิ่งไปด้วย เอางง งง งง
ผมยังไม่กิน
ผมไม่รู้ มากี่คนของเราโรงเรียนเนี่ยกี่คน ฮะเพื่อนอยู่กับเราตลอดไหม เพื่อนออกไปตอนไหนรู้ไหม เห็นไหมเพื่อนต้องเห็นเพื่อนต้องเห็นเราจะอยู่เลย อยู่ไหม
มันไปตอนไหนวะ
หรือว่าตอนที่รถคันท่อดังๆเมื่อกี้ไม่ถูก
ใช่
น่าจะคันท่อดังๆเมื่อกี้เนี่ยได้ยินอยู่แล้วไปกับพยาบาลเขาพยาบาล ไม่อยากเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เข้าเรียนแล้วไม่อยากให้มีเหตุเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆพอเหตุเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องมาเขียนรายงานกันไปตามขั้นตอนว่านักเรียนหนีออกไปจากค่ายฝึกโดยไม่รับอนุญาตแบบนี้ก็เขียนรายงานทั้งหมดครูเรียนที่อยู่ทั้งหมดนั่นแหละขั้นตอนมันมีเยอะครับ
ตรวจสอบเลยในกระเป๋ามีอะไร
ให้เราสนุกการทำกิจกรรมสันทนาการกันก่อนกลับบ้านแต่อยู่ๆมีคนแอบไปข้างนอกแบบนี้ให้เพื่อนมารับแบบนี้ มันใช่ไหมครับ สมควรจะทำไหมครับเรื่องแบบนี้ตอบผมหน่อย ทำชั้นแล้วสมควรไหมแบบนี้สมควรไหมสมควรไหมครับใครบอกว่าสมควรยกมือสมควรทำชั้นยกมือ
โอ้ตัดมาก
ใครว่าให้เพื่อนลงไปกับเราเดี๋ยวนะ ตรงไปตรงมาดีครับผิดก็ว่าไปตามผิด เดี๋ยวโทรเดี๋ยวให้ครูทิวโทรไปหาอาจารย์ให้เขามารับ ใครมารับใครมารับใครมารับ ไม่รู้เลยไปยังไงแล้วมีชื่อจากครูปกครองได้ไงเนี่ยครู แล้วไม่ไปแล้วครูก็จะไปเจอตรงนู้นได้ไงแล้วมาเถียงอีกไปไม่ไปเอาจริงๆลูกผู้ชายผิดก็ว่าไปตามผิด เอากันพื้นที่เตรียมก่อนไปทั้งสองคนเลยทั้งสองคนทั้งสองคน ไม่รู้ก่อนจะกลับบ้านแบบสบายๆก็ต้องผ่านครูปกครองก่อนครูในเรื่องวินัยนะครับในเรื่องวินัยถูกก็ว่าไปตามถูกสนุกสนานเฮฮาเขาปล่อยให้พี่ตายแล้วคืนนี้ร้องรำทำเพลงเป็นคืนของพวกเราที่มีความสุขที่สุดแล้วเพราะคนที่เกิดเนี่ยสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเรียกว่าสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองลำบากพอผิดขึ้นมาก็ต้องว่าไปตามกระบวนการครับทำชั้นอย่างเดียวกรณีเดียวเลยถ้าเกิดว่าออกไปแล้วรถชนทำไงใครรับผิดชอบใครรับผิดชอบได้ไหมที่นั่งอยู่รับผิดชอบได้ไหมครับรับผิดชอบได้ไหม ก็ไม่มีใครรับผิดชอบไหมครับ เอาไงเอาไงดี จะเอายังไง ใครมารับตอบมาตรงๆใครมารับต้นหนักจะได้เป็นเบา ใครมารับใครมารับบอกกูดิพี่เพื่อนหรือใครที่มารับ นักเรียนไม่ไปเนี่ยครูเขาไม่ไปจดชื่อมาได้หรอก ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมครับ
ไปทางไหนเนี่ยไปทางตลาดเหรอ
โอ้ทัดครับ
ไปทางไหนครับ
มีอีกหนึ่งคน ที่อีกหนึ่งคนค่ะ ที่เขาไปเจอข้างนอกอะค่ะ
อ๋อไปเจออีกหนึ่งคนไอ้คนที่วิ่งแน่เลยผมว่า
เอาแล้ว
ชื่ออะไรครูโบ
มะรถทำสิ่งอะไร
มานุรสครับอยู่ไหนมานุรส เอาไม่ต้องคันหัวมึงมา มาซ้อนสามเมื่อกี้ซ้อนสามไม่ต้องงง
เอา
ไม่ต้องงง
ได้ทีมงาน
ผมไม่ขำครับคดีนี้ครูไม่ขำไม่ขำด้วยนะครับ
ได้ทีมงานแล้ว
พรุ่งนี้ก็มีกระดาษ A4 เขียนรายงานทั้งหมดเนี่ยนักเรียนหนีออกจากค่ายผมก็นำเรียนไปแล้วก็อนุมัติซ้ำชั้นแค่นั้นเองจบ เอามันไปด้วยกันเทคนิคแน่เลยเมื่อกี้ ใช่ไหม ไม่น่าเลยนะ เรียนครบ80 ชั่วโมงผ่านการยิงปืน เรียบร้อยฝึกภาคสนามจบจะคืนเดียวพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วจบภาคสนามแล้วทำความดีอะไรนะครูติวของครูติวกิจกรรมตรงนั้นก็จบแล้ว แต่มันทันอดใจไม่ไหวหนีออกนอกค่าย หนีไม่พอเขาจับได้อีกถ้าหนีมันต้องเหนือชั้นกว่านี้ รับทราบ ฮะ
ไปด้วยกันสองคนใช่ไหมเนี่ย
เอาไงดี
ไปวิ่งตาม วิ่งตามให้โรงเรียน
กี่คน กี่คน
นายทหารปกครองเนี่ย คนเนี่ย ครูคนเนี้ยที่จับเมื่อกี้ ก็ส่งชื่อมาสามคนครับหัวหน้า
กี่คน กี่คน
สามคนครับ
จริง
ออกไปเซเว่น
เซเว่นไหน
แถวเซเว่นไฟแดง
เซเว่นไหน
เมื่อกี้ผมอยู่กับเพื่อนอยู่
ฮะ
แล้วอยู่กับเพื่อนแล้วเขาจดชื่อมา ชื่อเราไหมนี่ ชื่อเราไหม มาทุรสนี่ใช่ไหม
โรงเรียนอะไรเนี่ย
ชื่อเราไหม
เทคนิคสตูลครับ
เทคนิคสตูล นู้น
เทคนิคสตูลครับ
มารับแล้วก็ซ้ำชั้นครับ รับทราบครับ ซ้ำชั้นปี 2 ครับ
รับทราบไหม รับทราบไหม สามคนนี้ เราปฏิเสธได้ไง มันมีข้อมูลอยู่
Happy birthday to
you แม่งตลอดเลยไอ้พีจี
แม่งทุกรอบเลย
เอานักเรียนลุกขึ้นครับ แสดงอวยพรวันเกิดให้เพื่อนของเราหน่อยครับ เป็นการเซอร์ไพรส์จากครูฝึกครับผม เอามาหน้าเวทีเลยครับ มาหน้าเวทีเลย ทุกคนมาหน้าเวที มาหน้าเวทีนะครับ เอาลุกขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย โอเค
ขอไฟหน่อย
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday ด้วยนะ ที่ทำให้ตกใจนะครับ นะ ครูขอโทษ ครูขอโทษ ครูขอโทษด้วย เอาขึ้นมาบนเวทีหน่อย ขึ้นมาบนเวทีหน่อย หัวใจยังสั่นเลย เออ ลอง ลอง ลองทำไม ลองทำไม เอ้า แสดงความขอบคุณกับเพื่อนๆ หน่อยที่เพื่อนเนี่ย 400 กว่าคนนะครับ คนเกือบละ 500 คนเนี่ย มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับสามคนนี้นะครับ ก็ขอให้เรามีความสุขนะ จากครูจากศูนย์ฝึกนะครับ ครูเป็นตัวแทนนะครับ จากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิทยาทหารมณฑลทหารบกที่ 42 ก็อยากให้พวกเราเนี่ยเป็นเด็กดี มีความสุขมากๆ นะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะครับ อ่ะ คุณ
เป็น 2 วันที่สนุกมากครับ ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับเพื่อน ได้ทำกิจกรรมด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ผมก็รู้สึกแปลกๆที่ได้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่แสดงความยินดีกับพวกผมด้วย
ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ผมตกใจครับคิดว่าไม่ได้เรียนต่อแล้ว
ผมเก็บของหมดแล้ว
ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณครับ
โอเคนี้ก่อน แล้วก็